ฟิล์มเฟรมโปรดักชั่นนะคะร่วมกับ New Smile Land Production ผู้ผลิตภาพยนตร์ชั้นนำของฮ่องกงจัดงานเปิดตัวภาพยนตร์ผีเบลภาพยนตร์สยองขวัญฆาตกรรมร่วมทุนสร้างนะคะระหว่างไทยและฮ่องกงโดยสร้างจากนิยายออนไลน์นะคะสู่แผ่นฟิล์มภาพยนตร์ผลงานการกำกับชิ้นแรกนะคะของสตีเฟน ยิปผู้กำกับและนักเขียนบทมากประสบการณ์จากฮ่องกงที่นำแสดงโดยสาวนิกกี้วรินทร์รัตน์นะคะพร้อมด้วยพระเอกดาวรุ่งหน้าใหม่ดั่งปั้นไมเคิลพร้อมด้วยฟอยณัฐพงษ์แจ็คแบ็คแจ็คนะคะและกิ่งอาริยาโดยมีกำหนดเข้าฉายพร้อมกันนะคะในวันที่ 16 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
จริงๆแล้วมันเป็นหนังสืบสวนสยองขวัญครับเรื่องนี้แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยมันเปิดมาที่วงดนตรีกลุ่มหนึ่งครับ แล้วก็มันเกิดเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นทำให้วงดนตรีเนี่ยแยกย้ายหายไปแล้วก็พอผ่านไป5ปีเนี่ย มีดันมีนิยายขึ้นมาครับ
อันนี้เล่าจบเลยเนาะใช่ป่ะ
พี่เขากำลังลื่นเลย
ย่อๆ
เราเล่น
มันมีแบบ
เรื่องตั้งชั่วโมงพี่น้องเล่า5 นาทีเอง
โอเคครับต่อ โอเคครับก็เลย ทุกคนเนี่ยก็ได้รับบัตรเชิญมาณจุดนี้แหละที่เขาเคยเล่นวงดนตรีกันครับผมใช่ครับ แล้วก็เกิดเหตุ อะไรต่อเกิดขึ้นก็ต้องไปดูกันในหนังครับ
จริงๆอ่ะเราก็มีให้สัมภาษณ์ไปบ้างแล้วว่าแม้ว่าชื่อเรื่องจะเป็นผีเบลแต่ว่าหนังเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่หนังผี จะไปในแนวสืบสวนสยองขวัญมากกว่าใช่ค่ะ
ผีเบลเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเรื่องนิยายเนาะก็ทุกคนจะมันจะเริ่มเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยเริ่มจากนิยายซึ่งนิยายนี้มันเป็นการเล่าเรื่องถึงสิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในระหว่างกลุ่มพวกเรากลุ่ม Sunshine Band แล้วก็เบล เมื่อทุกคนเกิดฆาตกรรมเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนก็หนีหายไปแยกย้ายกันไปเสร็จปุ๊บแล้วอยู่ดีมาวันหนึ่งอย่างที่ NJ พูดก็คือ มีบัตรเชิญมีนิยายมาเล่าว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างเหมือนกับพวกเราเนี่ยเป็นคนเขียนเองพวกเราก็เลยงงว่าเอ๊ะใครมารู้ความลับเราได้ยังไงหลังจากนั้นก็เริ่มมีผีเบลปรากฏตัวขึ้นมามีฟอยเข้ามาในเรื่องที่มาช่วยเป็นเรื่องของเป็นตำรวจที่มาเร่งเคมีให้มันเกิดมีความแบบน่าตื่นเต้นแล้วก็พยายามบี้ทุกคนให้คลายความลับออกมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความลับของแต่ละคนเป็นอย่างไรและจริงๆแล้วใครเป็นคนฆ่าเบลหรือเบลอาจจะไม่ใช่ผีก็ได้
คือเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยเพราะในเรื่องเขาจะเป็นแบบเป็นวงดนตรีที่เดินเรื่องตลอดแล้วก็ยังทุกวันนี้ก็ยังเห็น เห็นไปด้วยกันอยู่
ไปด้วยกัน
โปรโมทอยู่ใช่ใช่
ก็เราจะมีถ่ายทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับแต่ส่วนใหญ่มันเป็นด้วยมันเป็นหนังสยองขวัญนะครับ มันก็เลยเป็นซีน night ซะมากกว่าครับ เพราะงั้นเราจะมาเจอกันประมาณ4 โมงเย็นแล้วก็ลากันตอน6 โมงเช้าครับ กลับบ้านไปอาบน้ำมาใหม่ แล้วก็มาเจอกัน4 โมงเย็นอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยกลายเป็นว่าสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความยากแล้วก็ความน่าสนใจคือมันมีซีนหนึ่งซีนหลักๆเนี่ยจะไปอยู่ในหลุมศพ ในหลุมศพเนี่ยมันจะมีผู้เขาเรียกว่าผู้ประสบภัยเกี่ยวกับหลุมศพเนี่ยเยอะมากต้องให้ผู้ประสบภัยทั้งหลายเล่าเป็นไงบ้างอะอย่างเบว่าไง
สวัสดีครับผู้ประสบภัยทางด้านหลุมศพนะครับ ก็ สนุกเลยนะครับ บอกได้เลยว่าสนุกสนุกสนุกจนแบบว่าเศษเสิร์ตอะไรนี่เข้าปากเต็มที่เลยนะครับ ก็ ไปดูกันดีกว่านะ
จริงๆแล้วเรียกว่าจะเป็นความน่ากลัว ก็เรียกว่าเป็นความลำบากลำบนไปด้วยในตัวก็ได้ครับ ในหลุมดีครับในทางที่ดีนะในทางที่ดีเราทุ่มเทกันมากนะกับซีนนี้ซีนหลุมศพเราทุ่มเทกันมากนะครับ ทุ่มเทแบบ มาก
มาก
ฮะคาดไม่ถึง แค่พูดถึงนี่ก็ขนลุกแล้วนะตอนถ่ายทำ
ถ้าคาดไม่ถึงคือหนังหรือเรา
เราเนี่ยคาดไม่ถึงในตอนนี้คำถามยิงเข้ามา
ผมว่ามันเป็นในเชิงของแบบว่าความธีมความสยองขวัญก็จริง แต่ว่าอยากให้โฟกัสในเรื่องของ การสืบสวนสอบสวน เพราะว่าแต่ละคนอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันจะมีเรื่องของความลับ ซ่อนไว้อยู่เยอะมาก และเรากันเองด้วยก็ไม่รู้ว่าความลับของแต่ละคนน่ะไปทำอะไรมาใช่แล้วสุดท้ายเราจะมารู้ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วคนนี้ดูน่าสงสัยที่สุด แต่จริงๆอาจจะไม่ใช่เขาก็ได้อาจจะเป็นคนอื่นๆก็ได้อย่างเงี้ยผมว่าปมเนี้ยเป็นปมที่เขาค่อนข้างเขียนบทได้สนุก
ใช่ครับ
เรื่องก็จะมีเส้นเรื่องของความรักซึ่งก็จะเป็นหนูอยู่แล้วหน้าแบบหนู ก็จะแบบว่ามีออกแนวมีความรักนิดนึงก็คือจะคู่กับคนนี้
ใช่ครับผม มีเป็นในบทเนี่ยก็จะรับบทเป็นคือคู่กันแต่งงานกัน แต่แต่งงานกันแบบใด อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงแบบตีกันฉ่ำ
ใช่
ใช่
มี love scene ไหมคะ
มีอยู่แต่ว่าไม่ได้เป็นนัยยะสำคัญของเรื่อง
ไม่ได้ไม่ใช่นัยยะสำคัญ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ใช่นัยยะสำคัญของเรื่องใช่ แต่ผมอยากให้คนเข้าไปดูเคมีของพวกเรา อย่างที่ทุกคนเห็นตอนเนี้ยว่าแบบว่าแบบต่างคนต่างเหมือนแบบจะแย่งกันพูด ไหม
ครับพี่ใช่เลยครับ
เนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ยคือหมายความว่าคือเคมีของความเป็นเพื่อนมันมีอยู่สูงมาก แล้วก็ใน character ของหนังเนี่ยก็มีความเป็นเพื่อนอยู่สูงมาก เพราะฉะนั้นเรามาทำงานเหมือนแบบเหมือนไม่ได้ทำงานกันนะอย่างที่คุณเคยเล่าให้ฟังว่ามาทำงานมาที่กองเนี่ยคิดแต่ว่าอาจจะเอาเกมอะไรมาเล่นกับเพื่อนเราต้องให้ปุณเล่าให้ฟัง
ก็คือทำการบ้านมาอยู่นะครับคือผมอ่านบทมา
คุณบอกว่าคุณทิ้งบทเลย
ผมจำบทให้คุณเข้าไปในฉากเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องพูด
อ๋อ
เก็บไว้ก่อน
ก็คือก็ทำการบ้านมาครับ แต่ว่าอย่างว่าครับว่าบางซีนมันใช้เวลาในการถ่ายนานครับ ก็ภูมิกับค่อนข้างละเอียดครับเราก็เลยจะมีเวลาว่างครับก็จะมีบอร์ดเกมมาเล่นบ้างอันนี้ก็จะเอามาบ้าง ผมก็มีบอร์ดเกมแบบออนไลน์มาเล่นกันบ้าง ก็เลยจะสนุกสนาน ก็เลยสนิทกันอะไรเงี้ย
ก็จะได้เห็นชัดตั้งแต่ใน trailer แล้วว่ามันมีความแบบกลิ่นอายฮ่องกงมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนลอง ลองเปิดใจดูครับใช่ฮะ เพราะว่ามันถึงแม้ว่ามันจะเป็น mix แต่ว่าผมเชื่อว่าคนที่ชอบกลิ่นอายฮ่องกงหรือว่าหนังแบบว่า feel 90 น่าจะชอบเรื่องนี้ครับ
ค่ะยังไงก็ฝากภาพยนตร์เรื่องผีเบลหรือว่า Brian Bell ไปด้วยนะคะ ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ
และยังไงนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมมาร่วมปลุกความสยองขวัญนะคะ การทวงแค้นและหลอกหลอนให้ทุกคนได้ลุ้นระทึกในผีเบลด้วยกันเยอะๆนะคะ